การมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา จอมราชาธำรงธรรมนำสมัย พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของพวงไทย ทรงห่วงใยโอบเอื้อเกื้อแผ่นดิน เจ็ดสิบสองพรรษามหาบพิตร อัญเชิญพระเทวาฤทธิ์ทุกทิศถิ่น ประสิทธิพรบวรชัยองค์ภูมินทร์ ฝันชีวินเหล่าประชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวัชรพันธ์สมพงศ์ผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้างในสังกัดธนาคารออมสินเขตตรัง